ที่รัก ที่รักเอาข้างเอาซุปหรือยัง ยังออฟฟิศยังไม่ได้เข้าไปเลยไม่มีอะไรไม่มีของขวัญไม่มีอะไร
อาจารย์บอกว่าต้องต้องไปมองจากข้างบนลงมาใช่ไหมฮะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูอาจารย์หม่าตรวจงานกันครับวันนี้ผมไลฟ์ให้ดู นี่ฮะ นี่มองจากข้างบนลงไปเห็นไหม เป็น ธารน้ำวนมิรู้จบฮะ นี่ฮะ กำลังก่อสร้างอยู่ฮะ เป็นธารน้ำธารน้ำตกฮะ ไหลวนอยู่ในบรรดาหมู่หินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์กันฮะ เดี๋ยวผมต้องค่อยๆเดินตรงนี้ก่อน ตรงนี้พลาดเดี๋ยวหน้าทิ่มลงไปฮะ นี่ฮะ เมื่อวานเรามาเห็นยังไม่ยังไม่คืบหน้าไปเท่านี้นี่นี่คือพูดง่ายคืบหน้าทุกนาที
เขานั่งทำกันทั้งวันเลย
นี่ฮะ ทำกันทั้งวันนะฮะไม่มีวันหยุดนะฮะ
ตรงนั้นน่ะเสร็จแล้ว
อย่างที่เห็นฮะ อันนั้นอันนั้นเพิ่งเริ่มอันนั้นเริ่มนะฮะพอเริ่มเสร็จแล้วมันก็จะเรียบกลายเป็นเหมือนก้อนหินแบบนี้เดี๋ยวก็ลงสีทำ
แล้วตรงนั้นเห็นไหมมันจะมีขอบเหมือนเก้าอี้อ่ะ
อ่า
เอาไว้นั่ง
นั่งเอาขา
แช่น้ำ
แช่น้ำได้ <laughs> ว้าว นี่ฮะ
แช่น้ำเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำแห่งความมั่งคั่งไม่รู้จักจบสิ้น เพราะว่ามันวนใช่ไหมแต่มันไม่ได้วนธรรมดา มันเป็นลักษณะรูป
อืม
infinity
อืม
รูปเลขแปด
มันเลขแปดมันเลย
อ๋อ อ๋อ
และอยู่ในตำแหน่งกำเนิดของมันก็คือ ตำแหน่งแปดความมั่งคั่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะนั้นเนี่ย มันจะเรียกอีกอย่างก็ได้นะแบบทางเหนือนะ
ครับ
น้ำนี่ก็กินหมูเสี่ยง
อืม
อ๋อ
อืม
มีกินมีใช้ไม่เหมือนน้ำวนอ่ะวนเงินน้ำคือเงินฮะ
ถ้าอาจารย์ ใส่ยาลงไปเม็ดหนึ่ง
ใส่ด้วยใช่ไหมฮะ ต้องใส่นะ
เยอะแยะเลยยากัน
ลูกศิษย์จะได้อันนี้ก็เปิดโอกาสให้ถ้าเมื่อไหร่ที่เสร็จแล้วก็เปิดเป็นอีกจุดหนึ่งให้ลูกศิษย์มารับพลังได้เลย
เนี่ยแค่เฉพาะโซนนี้โซนเดียวเนี่ยนะ หาที่ไหนในประเทศก็ไม่มี
อืม
แล้วดูสิเนี่ยอาจารย์สั่งให้ทำบันได ลงมาเดินเนี่ยดู อย่างเงี้ย
ตรงนี้ตรงนี้จะเราสามารถเข้าไปทำอะไรได้ฮะ
เดี๋ยวมันจะเป็นทางเป็นทางเดินเป็นระเบียงเหมือน
ก็เดินเที่ยวเดินเล่นไง
อ
เทเลสอะยื่นืไป
ม
เล่นระดับ
อือฮึ ลูกศิษย์กราบสวัสดีอาจารย์กันเป็นร้อยคนเลยฮะ
คิดถึงทุกคนนั่นแหละ
<laughs> คิดถึงทุกคนนะฮะ เดี๋ยว
ก็เพราะก็เพราะเป็นเป็นความคิดถึงเป็นความห่วงถึงเดินหน้าทำให้ทุกอย่างเอาไว้
นี่ฮะ
มาได้เมื่อไหร่มาเลยมาเอาพลังความมั่งคั่งไป
เดี๋ยวนะฮะอาจารย์ช่วงนี้อาจารย์มีแจก ทั้งน้ำมนต์แล้วก็มีผงยาด้วยใช่ไหม
ใช่
คือถ้า
มาได้
ถ้ามาได้ก็มาเอาไปใช่ไหม
มาได้
อ๋อมาได้นะมาได้ใครบอกว่าจะมามาได้เลย นะฮะ
แล้วพวกแซกีอ่ะ
อ่าบอกไปแล้วครับ
เออพวกแซกีอ่ะ
ให้ให้ติดต่อโอกับ
ทำไมฮะ
ติดต่อโอเลยอยากรู้ อาจารย์ให้ มานอน ให้ทุกคนเนี่ยมานอนรับพลัง
คนที่ทำแซกีเหรอฮะ
เออ ถือว่าเป็นญาติ
โอ้โห อาจารย์พาพาออกไปดูตรงนู้นได้ไหมฮะเดี๋ยว
สายเลือดแซกีเดียวกัน
อ่าฮะ อ๋อ นี่
ได้
นี่เราเดินเนี่ย ต้องเดิน
ไหวไหม ไหวไหม
ผ่านต้นไม้นะ
ไปไป เอาไปนู่นเลย
เหมือนเหมือนเป็นป่าเลยนะ เป็นเป็นความตั้งใจของอาจารย์นะว่าอยากจะให้เราต้องเดินเดินทะลุพุ่มไม้เดิน
ใช่
ผ่าเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ให้ตัดด้วย
ไม่ให้ตัดด้วยนะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวจะมีป้ายไว้ ให้เดินตามทาง
อือฮึ
ระวังหลง
<laughs> นี่ เอาเอาคือขอโทษนะฮะถ้าที่นี่ไม่ได้เป็นเส้นทางแบบนี้เนี่ยคุณหลงแน่นอนฮะ แล้วเอิญเป็นเส้นทางเป็นสะพานทางเดินอย่างนี้จะเดิน
ก็ถึงให้เดินตามทางไง
เดินตามทางได้
อ่าถ้าคุณไม่เดินตามทางเนี่ยคุณหลงแล้ว
ระวังเจอเจอตัวนี้เข้าไปนี่กลางคืนนี่เสร็จนะฮะ
อืมคิดถึงน่าจะทำบุญ
ในปากยังคาบอะไรอยู่เลยนั่นน่ะ <laughs>
อืมน่าจะทำบุญตรงนั้น
นี่ฮะ
หน้าหน้าหน้าน้ำมันจะ
เหมือนเหมือนเดินผ่าป่าเข้าไปเลยฮะ
มีน้ำมีปู ให้รถเรือ
แล้วก็มาออกตรงนี้เลยฮะโอ้โหคุณผู้ชม นี่ฮะคือนี่คือ glass house
อืม ครับ
นี่คือ glass house ที่เมื่อวานอาจารย์ได้ไลฟ์สดพูดถึงไปนะฮะ
ไม่ต้องนะ
แล้วเนี่ยพอเวลามาเนี่ยนะอาจารย์ก็จะเห็นตรงไหนต้องดูแลจัดการซ่อมแซมก็จะบอกทีมงานเพราะว่าของพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันทุกวัน นี่ฮะนี่มี
ถ่ายมุมนี่ไว้ให้เขารู้ว่ามาดูที
นี่คือมุมของ glass house เออวันนี้ฝนตกงานก็เลยเบรกไปแป๊บหนึ่งพอฝนหยุดก็ทำกันต่อทันทีฮะ เรียกว่าทำทุกอย่างแข่งกับเวลาเลยฮะ
มาแล้วครับเอารถมารอแล้ว ไม่รู้คุณใครขับ
นี่ฮะ และยีราฟนี่มีทุกที่นะฮะสัตว์เทพเจ้าเนี่ย
อ้าวใช่สิ
<laughs>
รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วฮะรู้แล้วฮะ เราโพสต์กันไปเมื่อเช้าอาจารย์ ให้ข้อความมาแล้วก็บอกกับลูกศิษย์ไปนะครับเป็นสัตว์มงคลอย่างหนึ่งในทางฮวงจุ้ย
เนี่ยตรงนี้ ตั้งแต่ทางทางเดินตรงนั้นน่ะ จะเป็น step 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 แล้วก้าวขึ้นไป
ไปเจอปราสาท
จะมีบันได
อ่าฮะ
อีกตัวหนึ่งขึ้นทางนี้
ขึ้นไปที่กาสเฮาส์
บันไดโค้ง
อ๋อ ขึ้นไปที่นอยชวสไตน์นี่ก่อนนะฮะ
อ่า
อ่าฮะ นี่ฮะเขาบอกเป็นที่สุดทุกอย่างถูกรวบรวมอยู่ที่นี่ใช่ครับ ต้องบอกว่าที่นี่คือที่สุดจริงๆคือ สิบกว่าปีที่ผมได้เดินทางไปกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไปในที่ต่างๆของโลกใบนี้ที่เป็นที่สุดแล้วเนี่ย
เมย์รู้ไหมเฉพาะแค่ค่าเดินทางเพื่อเก็บความรู้เนี่ย
แล้ว <laughs> อย่าอย่าอย่าบอกเหมารวมเอาแค่ผมคนเดียวที่ได้เดินไปเดินไปเดินทางไปกับอาจารย์เป็นล้านฮะ
โน่นหลายล้าน
เป็นหลายๆล้านด้วยเพราะว่าไม่ได้ไปแค่
นิดเดียวเลย
ไปทั่วโลกมาแล้วเอาง่ายๆขาดแค่แอฟริกาใช่ไหม ยุโรปอเมริกา
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียแทบทุกทวีปไปมาหมดแล้วเอเชียนี่ไปครบ
จีน
นะฮะ
อินเดียพม่า
นับแค่ผมคนเดียวหรือนับแค่พี่รอนคนเดียวนี่ก็เป็นล้านแล้ว
อืมป่าด้วย
หลายๆล้านด้วย นี่อย่างเงี้ยวันนี้
แล้วพอแจกตังค์ด้วย
<laughs> นี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์เขาแวะมารับพลัง
อืม ไปทำอะไร รับน้ำมนต์ เราผงช้างล่ะ หรือว่าไม่เอา
<laughs>
เอาเอาอ่างเปากลับไป
โอ้โหแจกอั่งเปาด้วย
เอาไปใส่ ใส่ไว้ในเซฟ
อ่า
โอ้นี่เป็นเป็นวาสนาเป็นวาสนา
นะ ขอให้รวยนะ
<laughs> คุณผู้ชมครับ โชคดีฮะ มาแล้วได้เจออาจารย์ นี่นี่คือกลุ่มลูกศิษย์ ชุดแรกๆที่เดินทางมาในช่วงมีการล็อกดาวน์นะฮะแล้วก็พวกเขาก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเขาที่ได้
ส่วนใหญ่พวก
รับอั่งเปา
ส่วนใหญ่พวกนี้เขาต้องผ่านทางนี้บางทีเขาไปทำงานเราก็จะแวะมา
อ่ะ อ่าฮะใครที่มีธุระเดินทางผ่านไปผ่านมา
เขาขึ้นคอมโพสิตยัง
สามารถ แวะมาเที่ยวได้ฮะที่บ้านภูเขาแห่งนี้ครับ
เห็นมี ช่างอยู่คนเดียว
<laughs> มีขอรับออนไลน์ด้วยนะฮะ
ไปริมน้ำไปดูดิว่าเลื่อนเลื่อนไอ้ไอ้
ไอ้ มันดาราใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเรา
น้ำประตูเมือง
แล้วชาติไปไหน
ชาติไปซื้อกระเบื้องครับ
ไปดูอีกทีอีกที่แล้วกลับแล้ว
ขออนุญาตตามไปด้วยนะฮะอาจารย์ นี่ฮะ กลุ่มนี้กลุ่มนี้ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ อ๋อนี่ฮะ แหม เป็นโชคเป็นวาสนาคืออั่งเปา นี่ฮะ สระน้ำแล้วก็จะเจอเจ้ายีราฟคอยพ่นน้ำอยู่ <laughs> หนูก็ชอบอั่งเปาค่ะอาจารย์ <laughs> รับออนไลน์กันไปนะ เดี๋ยวเรานั่งรถไปดูบรรยากาศการตรวจงานของอาจารย์กันก่อน อากาศดีมาก ลมตึงเลยนะคุณผู้ชม
ครับ
เนี่ยฮะ นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งว่าทำไมอาจารย์มักย้ำอยู่เสมอว่า ฮวงจุ้ยมันดู มันดู ดูผ่านรูปไม่ได้ ดูออนไลน์ไม่ได้ ดูผ่านรายการไม่ได้ เนี่ยฮะ อารมณ์ความรู้สึกบรรยากาศ ลมพัด ความเย็น คุณจะไม่ได้รับผ่านรูปถ่ายแน่นอนฮะ ก็เป็นวาสนาฮะ ถ้าได้มาก็มีโอกาสได้เจอฮะ อาจารย์ก็จะมาทำงานตรวจงานอยู่เรื่อยๆนะฮะ ตามไปดู ค่ายกลน้ำประตูเมืองตรงนี้ฮะ อุ๊ย เหมือนจะมีอะไรเพิ่มเติมอยู่นะฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ที่เป็นลวดลวดเหล็กๆอยู่ด้านหลังฮะ นี่ฮะ อ๋อ
ไม่ใช่หนึ่ง สอง
เขากำลัง ติดตั้ง เขาเรียกอะไรฮะอาจารย์
อะไรนะ
กำลังติดตั้งอะไรฮะเนี่ย
ไฟควงห้าธาตุ
ไฟห้าธาตุที่จะหมุนๆใช่ไหมฮะ
ไฟควง
ดูทรงแล้วไม่น่าเกินอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จแล้วฮะ
ออกแบบแล้วก็ให้โรงงานที่จีนเขาสร้าง
มันจะหมุน อยู่ด้านหลัง
เป็นการหมุนแล้วทำให้ เวลาเรายืนอยู่จุดนี้
ยืนตรงนี้ ฮะฮะ
เราจะเห็นห้าธาตุมันรวมตัวกันครับ พุ่งเข้ามา
โอ้ เป็นพลัง แห่งน้ำประตูเมืองผ่านค่ายกล ตรงนี้
เป็นตัว สร้างความเข้มข้นของพลัง สายน้ำมังกร
ฮะ
ให้ผ่านเข้าประตูทั้งหมดเนี่ยเพิ่มความเข้มข้น เร่งให้เร็วให้แรงให้มาก
ทำเบิ้ลทำเบิ้ลทำเบิ้ล
ใช่
นี่ฮะ
พวกที่ทำแซกี ตรงนี้รับก่อนเพื่อน
อ๋อ ตรงนี้เดี๋ยวที่เราเดินเดินอยู่นี่ก็เป็นพื้นที่แซกีฮะ
นี่ไงจุดที่อาจารย์กับคุณหมอ
อ๋อ ที่ทำจุดนั้น
นี่คือหนึ่งหกแปดแปด
อ่าฮะ
ที่เราพูด
เอาเมื่อวาน
ทุกที่จะเป็นที่ทุกทุกที่เนี่ยจะเป็นหนึ่งหกแปดแปดอาจารย์จะ สกัดอยู่ที่ตอนต้นเพื่อที่เหมือนประตูบ้าน ในหลักทางฮวงจุ้ยเนี่ยเวลาประตูบ้านเปิดขึ้นมา มันจะต้องเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด
อืม
เพื่อให้พลังเนี่ยเข้าไป ถ้าเป็นตำแหน่งอัปมงคลพลังเข้าไปเป็นอัปมงคลหมด
อ่าฮะ
เหมือนเราเดินผ่านกองขยะ
อ่า
เน่าๆแล้วเข้าบ้านไปแล้วก็เอาแต่ ของเน่าๆไปกระจาย
อ่าฮะอ่าฮะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกตำแหน่งที่อาจารย์ทำแซกีตัวอาจารย์กับคุณหมอก็ต้องทำก่อน เป็นจุดเริ่มเพื่อที่เอาพลังมงคลเข้าในพื้นที่ แล้วก็
เอาหนึ่งหกแปดแปดนี่คือเทพเจ้าสามดาวแห่งความมั่งคั่ง
อือฮึ
นี่ถึงเรียกบอกว่า คนที่ประสบความสำเร็จแล้ว อย่าคิดว่าตัวเองจะอยู่ยั้งยืน
อืม
อาจารย์ต้องการเพิ่มให้อีกเป็นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่า ถึงได้เรียกบอกว่าเฮ้ยถ้า ไม่คิดมาก อย่าว่าอาจารย์เรียกมาทำนะแซกี อาจารย์ คนไหนจี้ได้อาจารย์จี้เลย
ดูเหมือนจะมีอยู่ไม่กี่คนที่อาจารย์ชี้ไปเลยว่าเฮ้ยต้องทำนะต้องทำนะ
เขาเป็นหมื่นหมื่นล้านแล้วอ่ะ บางทีเราจะไปจี้เขาเนี่ย เขาก็อาจไม่เห็นความจำเป็นอาจารย์ก็จะต้องต้องถามว่ายังเชื่ออาจารย์อยู่เปล่า ถ้าเชื่อก็มา มันไม่ได้เสียหายอะไร
อืม
เพราะว่า หนึ่งหกแปดแปดอะเมย์ฟังเข้าใจไหมหกลบซิ่ว
ใช่
แล้วมันเป็นการบรรจบของฟ้าดินมนุษย์
อ่าฮะ
อ่า แล้วเวลาเห็นไหมฟ้าดินมนุษย์อ่ะ
อ่าฮะ
อืม แล้วมันมีแต่ขึ้นกับขึ้นอ่ะมันไม่มีลงอ่ะ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องทำฮวงจุ้ย
อย่างเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเขามีไลฟ์ไลฟ์พิเศษอ่ะ
ซ้ำๆฮะ
แล้วให้โอใช่ไหม
อืม
โอเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับแตงโมที่เมื่อวานแตงโมพูดบอกแตงโมก็ไม่รู้เรื่อง
มีลูกครึ่ง อืม
ฮวงจุ้ย
ฮะ
โอก็ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
รู้อยู่อย่างเดียวคือหา
หาลูกค้าทำมานาน
จัดสัมมนา แต่ว่าพอมาเนี่ยได้คอนแทค ได้ติดต่อกับพวกลูกศิษย์ คนนั้นก็สำเร็จคนนี้ก็สำเร็จคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดี
อืม
เลยเฮ้ยลองดูมั่งไหม
อืม
แล้วเวลานี้เขา ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
ที่เมื่อคืนพี่รอน
ใช่ใช่
พามานั่งคุย
จริงใช่
ไปดูดูเรื่องราวได้ในคลิปเมื่อวานนี้ในเพจนะฮะอืม
ใช่
เอาละครับนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งของบริเวณบ้านภูเขาตรงนี้เรียกว่าบริเวณ ลำน้ำประตูเมืองลำน้ำมังกรนะฮะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเสร็จ
อาจารย์จะ สร้างให้มันเบิ้ลอีกคือจริงจริงๆแล้วเสร็จแล้วผ่านเลยก็ได้นะฮะแต่ไม่ใช่อาจารย์สามารถ
ไอเสร็จแล้วผ่านเลยนะมันเป็นฮวงจุ้ยโง่
อือหือ
ฮวงจุ้ยปัญญาอ่อน
เติมไปเรื่อยๆเติมไม่หยุดเลยฮะ
อืม
นี่ฮะ นี่คือเหตุผลว่าทำไม ทุกวันอาจารย์ต้องมาดูแลด้วยตัวเอง คุณผู้ชมฮะจากกรุงเทพนั่งรถมาเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อยๆชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง นะฮะอาจารย์มาอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันไม่มีวันหยุดเลย นะฮะแต่ฝนตกแดดออกฟ้าร้องอะไร คือเพื่อที่จะมากำกับดูแล ทุกจุดทุกพื้นที่
ลงรับพี่เลย
นี่แล้วคุณผู้ชมดู
เรียกมารับรับพี่
เรื่องของความสะอาด นี่เขาทำตั้งแต่เช้านะ ด้วยความที่พื้นที่บ้านภูเขามันใหญ่โต <laughs> ทำทั้งวันก็ไม่เสร็จฮะ ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปอีกจุดหนึ่งพูดง่ายๆทำเสร็จโซนนี้วนกลับมาอีกทีก็หญ้ายาวขึ้นแล้วอ่ะ นี่ฮะ เอาละครับนี่ก็เป็น บรรยากาศการไลฟ์สดให้ได้ดูกันในวันนี้นะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปพักผ่อนละนะครับแล้วก็เราเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าอ้ออย่าลืมใครผ่านไปผ่านมานะฮะสามารถแวะมารับน้ำมนต์ปราบโรคระบาดรวมถึงผงช้างผสมโขลงที่นี่ได้นะฮะที่นี่เรามีการมาตรการ social distancing กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มากราบพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้ได้เช่นกัน นะฮะ เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกัน ในวันนี้ฮะ อาจารย์กำลัง กราบพระบรมสารีริกธาตุอยู่ครับ แต่เดี๋ยว เจอกันใหม่ในไลฟ์ข้างหน้านะครับอาจารย์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ